ไม่มีใครเห็นใจพวกเรา
อยากเห็นหน้านักร้องอ่ะนักร้องมันไม่เห็นนะพี่
อยู่อย่างคนที่ไร้ญาติขา นี้
พี่หนูอยากไปถ่ายตรงนั้นนะ
กูก็ร้องไม่ได้
ไม่กล้า
นะเอาด้วยเหรอฮะ
เป็นไงล่ะ
ลำบาก
ไม่มีใครเข้าใจเรา
เขาต้องเป็นผัวเมียกันแน่ๆ
เรา ไม่ดี
มันไม่เห็นอ่ะพี่
โทรมาเหมือนกันเป๊ะเลยอ่ะ
มันไม่ได้อ่ะ
ชอบเหยียดหยามพวกเราอยู่ นั้น เศร้าใจสิ้นดี รักษา สักคนหลงรักษา สักคนเขาไม่สนใจเรา เขาไม่สนใจเราชีวิตจำ ต้องเศร้า เพราะเราเป็นที่โรงเรียน แซกโซโฟน
โอ้โหพี่ไอ้นี่ก็ลำบากแล้วนะ
หลงรักษา สักคนหลงรักษา สักคนเขาไม่สนใจเรา ใจเราชีวิตจำต้องเศร้า เพราะเราเป็นฮีโร่เย็น ฮีโร่เย็น ฮีโร่เย็น ฮีโร่เย็น
อะคูสติกมาก
ขอบคุณครับ ขอบคุณรางวัลด้วยแล้วกันมีอะไรนะเหลือแค่นั้นหนุ่มน้อย
หนุ่มน้อย
อ่ะเดี๋ยวสักช่วงสักช่วงแล้วกันครับเดี๋ยวสักช่วงแล้วกัน อะไรนะฮะ
อะไรนะ
มือปืนหนุ่มน้อยหนุ่มน้อยแล้วสักครู่สักครู่จะเข้า
จะข้าวแปลว่าอะไรครับเดี๋ยวมึงมาภาษาใหม่ๆแล้วนะครับคุณนัทครับผม
จะเข้า ภาษาอีสานวันละคำวันนี้ขอนำเสนอคำว่าจะเข้า
แปลว่าอะไรครับ
อีกแป๊บหนึ่ง
ด้านล่างมีบางคนแปลได้ด้วย
อ๋อ จริงอ๋อจะข้าวนี่คืออีกแป๊บหนึ่ง
จะเข้าแน่
อ๋อ
มีแน่ด้วยค่ะเนี่ย
อีกแป๊บหนึ่งปกติพูดไม่ได้นะเลยพยายามฝึกใน YouTube ทุกวันเลย
โอ้โหแต่สำเนียงมึงนี่แม่งเหมือนออกมาจากก้นบึ้งจากจิตใจเลยนะครับผมแม่งวิ่งมาตามกระแสเลือดเลยนะผ่านโลกตูดยันซีเกียมนะครับผม
ถ้าแม่ ถ้าแม่ผมต้องพูดขนาดนี้แม่ด่าเลยนะถ้าแม่พูดแล้วพูด
โอ้โห จริงเหรอครับจริงคุณคุณแม่ไม่ให้พูดอะไรลักษณะแบบนี้
ผมบอกแม่ไม่ให้พูดเลย
เหรอครับ
แม่บอกห้ามร้องเพลงลูกทุ่งด้วยร้องได้แต่มนต์แคนแก่นคูณเพลงเดียวแม่บอก
โอ้โห แค่เพลงเดียวมันก็ร้องได้ทุกเพลงแล้วครับผม
บางคราวก็อยากจะฟัง
อยากถ่ายอ่ะ
บางทีก็อยากจะรู้ ทั้งมีความหมายในใจ
เสียงดีมากอ่ะ
ไปนั่งโน่น
ไปนั่งปะ
มองฉันอย่าเมินเฉยใครนะใครนะ จะอดทน ไม่ใช่รักแค่คนคนหนึ่ง เธอรักไม่รักฉันเธอ แต่ฉันต้องง่ายต่อไป มีตัวเราคงคลาย ตั้งมาเอาเรือบิน จนสิ้นใจยังไม่ได้ยน ไม่กวนใจให้มัวไม่รักไม่ว่าอะไร คิดได้ฝ่ายเดียวก็พอใจ โน โนโน ฉันเป็นสุขเหลือเกิน สำหรับความสุขจนล้น ต้องเดินแต่ผ่านทุ่งนา ข้างในคอยรู้ว่าฉัน ยังไง เมื่อลมพัดผ่านผิวบางบาง ฉันมองมาเธอช่วยพัดผ่านราชธานี สู่ความร้อนกลิ่นหอมจางๆที่เหลือไว้ก่อนจะลืมหายไป อ่ะเราได้ใช่ไหม
ไหน นี่
ไปลงด้วยนะ
สุดยอด
ไปลงไม่เป็น
เล่นยังไงวะนะ
ลงไม่เป็น
อย่าไปจีบไงไปจีบ
โอ้โห
โอ้ยเดี๋ยวมันก็ลงของมันเองมันเล่นโทรศัพท์มันเรื่องของเขาเองเขาไม่ได้ไม่ได้มาทำอะไรมันเสือกทำหมดทุกอย่างเลยพี่จิ๊บอะ
พี่อ่างพี่อ่างอย่าลีลาให้ร้องเพลง ฉันเป็นสุด ขอบคุณครับ ขอบคุณหลายๆ